เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อคัดเลือกบุคคลที่มีผลงานดีเด่น รางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้านางสาวอรนุช กุลสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสนอขอรับรางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบห้า คน นักเรียนจำนวน สี่ร้อยสี่ คน ข้าพเจ้ามุ่งมั่นและตั้งใจในการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านวิชาการ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาโรงเรียนภายใต้สโลแกน School of Happiness นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนตามช่วงวัย โดยมีโครงการส่งเสริมการรักการอ่าน ดำเนินการจัดสอบการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียนของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ครูได้ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล และร่วมประชุมวางแผนการจัดการศึกษา ตามแผนการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เป็นไปตามนโยบาย จุดเน้น ข้อกำหนดของสถานศึกษา ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้มีการพัฒนานักเรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ด้านคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยจัดให้เหมาะสม หลากหลายตามช่วงวัย ซึ่งจากการดำเนินโครงการและกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม พบว่า ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา ผลจากการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า ได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ระดับเหรียญทอง สี่ รายการ และนักเรียนได้รับรางวัล การแข่งขันระดับต่างๆ อาทิ การแข่งขันด้านส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา และทักษะอาชีพอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารงานวิชาการ ข้าพเจ้าวางแผนขับเคลื่อนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้มีการวิเคราะห์ วางแผน และพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนสาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา เพื่อให้หลักสูตรมีความสอดคล้องกับบริบทชุมชน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับผู้เรียน ดังนี้ หลักสูตรการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้สามารถนำหลักสูตรไปใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย และนำผลการประเมินให้ผู้ปกครองร่วมพิจารณา เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนตามความสามารถของแต่ละคน มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย ครอบคลุมการประเมินพฤติกรรมของผู้เรียนทุกด้าน มีระบบการรายงานผลการเรียนต่อนักเรียนและผู้ปกครองที่ชัดเจน อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อ ใช้สื่อการเรียนการสอนที่ตรงความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล ทั้งสื่อภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตร ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมแนะแนว ให้กับผู้เรียนทุกระดับชั้น เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และให้ผู้เรียนรู้จักความสามารถของตนเอง นำไปสู่การเลือกทำอาชีพที่ถนัดในอนาคต พร้อมทั้งมีทักษะชีวิต อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีการนิเทศการเรียนการสอนที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โดยนำนวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ด้วยกระบวนการนิเทศชั้นเรียนตามแนวทาง Lesson Study มาใช้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจากการนิเทศการเรียนการสอน สามารถช่วยให้ครูผู้สอน พัฒนาการสอนให้สอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น และพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนคุณภาพ นักเรียนทุกระดับชั้น สามารถเรียนรู้ตามช่วงวัย เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สอง ครูคุณภาพ ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีสกสค จังหวัดชลบุรี รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง และหน่วยงานอื่นๆ สาม โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สาม ปีการศึกษา คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาว และรางวัลชนะเลิศ ผลงานมีคุณภาพต้นแบบโรงเรียนขนาดกลาง ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ สี่ ผู้บริหารคุณภาพ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครูดีศรีสกสค จังหวัดชลบุรี รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Awards เหรียญทองระดับภาคครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย รางวัลนวัตกรรมด้านการบริหารสถานศึกษา สาม ปีการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง เป็นต้น ดิฉันมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียน และชุมชนต่อไป